แจกข้าวนะครับ นี่แม่แม่ผู้ช่วยนะครับจอดจอดจอด อ่า เอาขี่ไปได้เฉยเนาะบ้า ไอ้นอนเถอะวะหึ มาวะมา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 
นี่นี่เอาเอาโทษ
โอ้ได้ได้ได้ครับ มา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 
เป็นหยังบ่นี่
บอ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 ครับบอเดี๋ยวสิเป็นหยังก็เอาไปแห่หนักอยู่เนาะ แห่แห่หนักให้ลูกไส้อยู่ตัว เอาละฮะ เอฟ ซี เขาจะขอถ่ายรูปนะครับ อ่าเราก็ถ่ายให้นะครับ โอเค ครับผม เก็บหน่อยเก็บหน่อยเอาเก็บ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 ติ๊บเอาเก็บติ๊บเอาเก็บติ๊บนาน สวัสดีครับ พบกับช่อง Ole Fc Thailand วันนี้นะฮะ เราจะไปแห่กฐินนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ แต่ว่า แม่บ้านนะครับ แม่บ้านจะขึ้นโอเล่ไปแห่เองเลยครับ <laughs> จะจะรอดหรือไม่รอดนะครับ <laughs> นะฮะ
เก๋นะเวนมโรดมันจะเก๋
เดี๋ยวเราจะไปกำลังเดินทางไปนะฮะไปตั้ง
เก๋เคยสมาคัดเราที่เรา
ตั้งตั้งองค์กฐินฮะที่ที่โรงเรียนนะฮะที่โรงเรียน แม่บ้านขี่เองเลยนะฮะ
ได้นอนเขาก็เลยกินแม่เนาะ เออย้ายกันยังได้เงี้ยกี่เนาะ มามามา ไปเปล่า นี่เบาเถอะนะช้างไม่ใช่เบา
เฮ้ย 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 เดี๋ยวใจเย็น เอาแวะเลยครับโอเล่จัดหนัก นะฮะ โอเล่จัดหนักนะฮะ <laughs> รถสวนทางกันนะฮะ เอา เออ ฮะ
โอ้แต่บ้านที่เราต้องร้อยบายนะ
<laughs> แจกข้าวนะครับ นี่แม่แม่ผู้ช่วยนะครับจอดจอดจอด
ไป
อ่า
ไป
อ้าวแจกกี่กล่องครับ เฮ้ย
มันสี่กองแล้วสามกอง
<laughs> ครับ ครับผม
โอ้งาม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 
ครับ โน่เต้าว่าโน่
ไปด้วยครับไปร่วมแห่กฐินนะครับ
ไปเลย
เรื่องกรอยเลยนะ เออเวียมันต้องเตะลูกที
โอ้สิไปบ่นี่
มันเห็นยามันก็ไปไหม
โอ้ยตายเลย
ได้เลย
อืมเนาะ นี่แหละ เจ้าผู้ขี่สร้างกลางห่มเป็นพญา เอ้าขี่ไปได้เฉยเนาะบ้า ไอ้นอนเถอะวะ ต่อไปเราจะให้แม่บ้าน ขี่ช้างแห่แทนนะครับ เราจะไปร่วมเต้นกฐินนะ มาวะมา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 
นี่นี่เอาเอาโทษ
โอ้ได้ได้ได้ มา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 
เป็นหยังบ่นี่
บอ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 ครับบอเย้สิเป็นหยังก็เอาไปแห่หนักอยู่เนาะ แห่แห่หนักให้ลูกไส้อยู่ตัว เอาละฮะ เอฟ ซี เขาจะขอถ่ายรูปนะครับ อ่าเราก็ถ่ายให้นะครับ โอเค
ค่ะ
ครับผม
โอ้หายคายขนม
ให้ค่าขนมอ่าให้ทิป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 
ใช่ก็นะให้ตีปูใช่ก็นะ
พูดบอบักบักเทิงบักเทิงอ่ะ
ไปเลยยาย
อ่ะทิปอ่ะเก็บทิปแล้วลูกเก็บหน่อยเก็บหน่อยอ่ะเก็บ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 ทิปอ่ะเก็บทิป อ่ะเก็บทิปนาน อู้เจออะไรนี่สามตัวเลย แซงดุ้งหากแซงดุ้งไอ้แซงดุ้งเด้อตาม ตาม ไอ้แซงดุ้งให้เด้อ
ว่ามันจะสามสิบสี่สิบตัวคุณติ
ประมาณนั้นเลยครับ
เพราะว่าแต่จอดเต็มเลยน้ำทาง
ประมาณสามสิบกว่าหรือสี่สิบนี่แหละครับ
ดีอ้อมง่ายสิ ถ้ากระบวนสร้างสิคักว่าไง
ถ้าไปช่วยน้องไง
ถ่ายให้น้ำกันวะ
ไปดูว่าบ้านพลาไปเต็มสนามเลย
รถคันหนึ่งมันแล่นบ่ได้อังขนาดเลยน้ำ
อื มเนาะ
รถคันหนึ่งเมียเรานอนโรงพยาบาลสิไปส่งคนใช้ท้องคุณว่า
อ๋อบัดนี้ก็เล่นบ่ท่าน
แม่น
ส่งน้ำบ่ท่านเนาะ ครับ
น้ำเสกว่าน้ำกลนน่ะ
น่ะ
รถกี้รถกี้มือกันรอยคะ
อู้กี่ได้กี่ได้ชุดสูทกันเลย
โตนะ รถที่คุณมอนน้องฟัง
โอ้มาไทย
ไปเรียนจะกลับไปนู้นไงน้องจะกลับ
อืม อันนี้นะครับบ้านบ้านของเรานะครับบ้านสำโรงหมู่สามตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกนะครับ แล้วก็เป็นบ้านข้างหน้านะครับเป็นบ้านบ้านของผมเองเลยนะครับบ้านเกิดผมเลยนะครับ บ้านโพนเงินนะครับพิมานโพนเงินนะฮะ บ้านแฟนอยู่ตรงนี้ฮะ ไม่ถึงโลนะ บ้านแฟนไม่ถึงโลนะครับ อันพ่อมหามาแล้วครับพ่อมหา ครับมีมี มีแต่เสียงนะครับพ่อมหาทองคำมาแล้วครับพ่อมหาทองคำมาแล้ว ช้างกำลังลงรถพอดีเลย นี่มาร่วมขบวนแห่นะครับผม ช้างสายบุญนะครับ ช้างแห่กฐิน
ในวันนี้นะครับฉะนั้นก็ขอแจ้งนะครับ
ตอนนี้เราก็ถึง หน้างานกฐินแล้วนะฮะ
ครับสำหรับกำหนดการคร่าวๆนะครับหลังจากที่ พระสงฆ์นะครับฉันภัตตาหารเช้าเสร็จพ่อแม่พี่น้อง รับประทานอาหารเสร็จนะครับก็จะมีการแห่นะครับ ฉะนั้นนะครับตอนนี้ช้างก็ ทยอยมาแล้วนะครับทยอยมาเรื่อยๆฉะนั้นนะครับก็ขอโอกาสแจ้งไปยังควานช้างนะครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ให้ไปที่ บ้านผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าเครื่องเส้นไหว้ เครื่องบวงสรวงนะครับอยู่ที่ บ้านผู้ใหญ่นะครับฉะนั้นก็ขอแจ้ง ให้กับควานช้าง หากว่าช้างเตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับ ไม่สามารถไปได้นะครับก็ขอให้ส่งตัวแทน
มาด้วยเหรอมาด้วยฮะมาด้วย
หรือแจ้งนะครับเพื่อที่จะได้ดำเนินการ นะครับในการเส้นไหว้นะครับในการบวงสรวง พระครูปกรรมที่ชาวช้าง นะครับ
โอ้
กราบไหว้เคารพนับถือนะครับซึ่งเป็น พระบรรพบุรุษ ที่ลูกหลานสืบทอดในการเลี้ยงช้างนะครับ ฉะนั้นก็ขอแจ้งนะครับ
เออ อะไรครับ ใช่แล้วครับ
ครับขอให้แจ้งนะครับเพราะว่า อ่า สาย
พ่อพ่อมาหา
นะครับแม่พร
ครับ
ต่อไปนี่ผมจะไม่ได้ จับไม้นะครับจะต้องมีตัวแทนเพราะว่าอีกสักพักผมก็ ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านอีกสักพักก็จะเป็น ควานช้างนะครับก็ให้โอกาสให้ผม
บรรยากาศ นะฮะ
นะครับฉะนั้นก็อยากจะให้
เร็วเร็วยัง
เขียนนะครับเป็น
ยัง
ลายลักษณ์อักษรเพราะว่า คนที่จะมา ต่อนะครับอาจจะ ยังไม่ทราบว่า
มาครู มาด้วยมาแห่กฐิน มันมาแห่กฐินนี่
เพราะว่า
มาแห่กฐินด้วย บรรยากาศแม่ครัวนะครับแม่ครัว
ไม่ไม่มีแก้วกินน้ำนะ
โอ้ย
ไม่มีแก้วกินน้ำ
เอาแบบนี้เลยป่ะครับ
ยังเป็นผู้นำอยู่นะครับตอนนี้นะครับ ให้เขียนให้เขียนเพราะว่าต่อไป จะจะมีอีกอีกอีกท่านหนึ่งนะครับจะมา ประชาสัมพันธ์แล้วก็จะมาประกาศเพราะว่า
ยัง
อีกสักพักหลังจากที่ทำพิธีเซ่นไหว้บวงสรวงพิธีกรรมเสร็จ
ป้าวะ
ผมก็จะเป็นควานช้าง นะครับไม่ได้มา
โอ้ แจกข้าวกล่องนะครับแจกข้าวกล่อง
ประชาสัมพันธ์ฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้
อ่านี่ครับแจกข้าวกล่องครับ
ก็อยากจะให้ เขียนนะครับ เขียนชื่อเขียนกลุ่มนะครับเพราะว่า คนต่อไปอาจจะไม่เข้าใจว่าผมจะได้
เจเอ เอ เอ
ทำหน้าที่ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหา
เอ็มเฮซีเซยง เออเจ๊เห็นเลยยง
เพราะว่าผมจะต้องไป
เจ๊
ปฏิบัติหน้าที่นะครับเป็นควานช้าง
ชิจูชิจู ชิจู
นะครับ เพราะวัดของเรานะครับขอนำเรียนนะครับ
ชิจู ชิจูชิจู
เกี่ยวกับวัดของเรานะครับ
อันนี้พลายขวัญเมืองนะครับพลายขวัญเมือง
เราตั้งมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ดนะครับปีนี้
พลายขวัญเมือง
เราจะ ช้างนะครับ ได้เปรียบตรงที่เรามีช้าง ที่อื่นนะครับ ซึ่งเขามีทุกอย่างแต่ของเขามีเหมือนเรา
ข้างหลังเป็นพ่อใหญ่ทองเงินนะฮะ
จำเป็นจำเป็นนี่นี่
นะครับแต่เรามี
จำเป็น
อ่าไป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 
ช้างที่เป็น
ฮะ
นะครับ
กระจังโบราณเนี่ยตะเกียบไอ้เรื่อง
การนะครับถือว่าเราได้ประโยชน์นะครับ ฉะนั้นนะครับเราก็ เกิดขึ้นมาคู่กัน
มาชิดมา ชิดมาชิดมา
ช้างนะครับมาพร้อมกัน
ชิดชิด
นะครับ ก็ถือว่าของเราได้
ชิด ลงก่อนนะครับ ลงก่อนนะครับ ค่อยๆค่อยๆลงเสร็จแล้วนะครับ
บุรีรัมย์
อืม
ลงเสร็จแล้วนะครับ
อาโนกิทาจำในโรงเรียนบ่ มาจำก็โรง
ไม่เขาจะไปเราจะไปเส้นประกรรมที่ บ้านผู้ใหญ่นะครับ
โทรหามันหน่อยโทรหามัน
ปีที่แล้วนะครับผู้ว่าราชการจังหวัด
อันนี้เป็นข้าวกล่องนะครับของ
ได้มีคำสั่งนะครับมอบหมาย
พอแจกนะครับนี่ฮะสายบุญนะฮะ
มา พิจารณา ก็มาพิจารณาว่า สมควรที่จะให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ
ลงไหมนาทิต ลงบ่
อย่าว่าแต่ในจังหวัดเลยนะครับ
ลงไหมครับ
ในความรู้สึกของผมไปทั่ว
เดี๋ยวแป๊บนึง ฮะ
น่าจะเป็น
มา นี่ฮะ เรา <laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะทำทำการเส้น เส้นไหว้ครับผมหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ
เอา ผมยกให้พี่ใหญ่เส้นเลยครับ
อ๋อให้ให้ให้ผู้ใหญ่เส้นเลยเจ้าพิธี
เพราะว่าเรามีคนดูช้างครับ
อ๋อครับผมโอเค
เราลงไม่ได้ครับ
เราจะเราจะเส้นเส้นเสร็จแล้วฮะเส้นเสร็จแล้วก็เราจะทำการแห่เลยนะครับ
ครับผม
สำหรับตอนนี้เราก็จะพัก จะพัก
พักทำไมครับทำไมครับทำอืมอืม
พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะปิดคลิปเลยครับ แล้วก็จะลาท่านผู้ชมตรงนี้เลยนะครับนี่ก็
ครับผม
มีโอเล่
กินข้าวครับ
โอเล่ทองคำ
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ครับ
เอ่อ ทองเงินนะฮะ แซมสั้นแล้วก็
ไม่ใช่แซมสันขวัญเมืองครับ
ขวัญโอ้ขวัญเมืองครับ ขวัญเมืองกับตั้มครับตั้ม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 กับต้อมครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ อะไรครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเลยนะครับผมสวัสดีครับ